เดี๋ยวนี้ การเป็นผู้รักษาประตูแม่งโคตรเสียเปรียบ
อืม
เวลาจุดโทษเนี่ยแม่งต้องยืนเหยียบเส้นตลอด
ใช่
ออกมาไม่ได้
อืม
มันทำให้ประตูยากขึ้นอย่างจริง
จริงไหม มันเซฟได้ช้าขึ้นเลย
หนึ่งเลยคือมันต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่สองมัน มันทำให้เราเนี่ยช้าลง
อย่าเพิ่งนะเปลี่ยนวิธีการใหม่คือ
คือปกติเนี่ยมันออกไปก่อนได้
อืม
อืมใช่ใช่
เดาไปไป
กระโดด
ก้าวไป
เราเข้า
ไปข้างหน้าปุ๊บ
ก้าวไปได้
เข้าไปได้เออ
ก้าวนอกเส้นได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือ
เออ
ไม่ได้เลย
วีอาร์ มี goal line check
ไม่ได้
อ่า
ออกมายิงใหม่ใบ
ยิงใหม่
โกเออ
เหลืองทีเนี้ย
เออ
เออใช่ใช่
มัน นอกเหนือจาก ทำให้ยากขึ้น
อืม
มันเกิดความกังวล
อืม
เฮ้ย
อืม
จะทันไหม
หนึ่งแค่แค่คิดว่าจะซ้ายหรือขวาหรือตรงกลางนี่ก็ยากแล้ว
เออ
สองเฮ้ยอย่าเพิ่งออกก่อนนะ
เออ
อืมอืม
มันจะอยู่ในหัว
พะวงพะวง
อ่า
เออ
อืม
พะวง
เออ
พะวงทำให้ยาก
ไม่แล้วยิ่งยิ่งถ้าสไตล์เขาเนี่ยที่ซอบอกคือรอให้ยิงก่อนแล้ว
ไม่แต่จริงๆแล้วนี่ผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะจุดโทษนะ
เออ
หมายถึงจังหวะทั่วไปก็เหมือนกันนะ
คือดูเลย
ที่ที่เล่นเขาเล่นแบบนั้นเออเออ
โดยทั่วไปจังหวะทั่วไปเนี่ยผู้รักษาประตูบางคนแบบสมมติหลุดไปเงี้ย
คิดว่า
คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งไปงี้แหละมันจะขยับตัวก่อนเราจะเห็นเราจะเห็นว่าเขาขยับตัวเราจะได้ไปอีกทางหนึ่งแต่ตีคือจะแบบว่า คือจะรอจนกว่าเราจะมี action อะไรแล้วมันถึงจะไปอะไรเงี้ย
ผมนึกถึงอาริซอน
มันมันลูกมงเหมือนกันนะ
เออ
ถ้าประตู สเต็ปมาก็มองอ่ะก็ลงมาไม่ทันอ่ะบัตร
เออ เออ เออ
เออ
ของเขาเขาอยู่ในไลน์อ่ะ
เออ
ไม่ออก
มันเขาไม่ได้ออกมาอยู่มองแค่ไหนเขาเขาไปได้อ่ะ
รออืม
เออแล้วเวลาออก
อืม
เออเขา
แต่
มาออกแบบเหมือน
เขาแบบ
แต่ที่สุดแล้ว
ชไมเคิลสมัยก่อน
ดันโยยิงได้
ก็
คือมึงจะ
ใช่ไหม
ยิงได้
บอกมึง
อ่า
ก็ยากนะก็ยาก
มึงจะพูดมึงจะพูดมึง
ที่สุดแล้วอ่ะคือมันยิงได้อ่ะ
เอ้ามึงเป็น
เออมึงพูด
เออไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อะนึกผมนึกถึงที่เห็นแบบประตูต่างชาติที่แบบเนี้ยอาริซอนเบเกอร์อย่างเงี้ย
เออ อ่า
คือแม่งจะไม่เดาอ่ะแม่งรอ
คือ คือประตูสัญชาติส่วนใหญ่เลยเขาสอนมาแบบนี้
ใช่ไหม อ่
คือแต่
อืม
า
บาง
อ่า
ประตูไทยจะชอบแบบว่าดักอ่ะจะดักก่อนอะไรเงี้ยแบบเหมือนจะโชว์ความเก๋าอะไรเงี้ยแต่ตีมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อ่า
ไม่ใช่โชว์ความเก่าเขาเรียกว่าเขาอาจจะถูกฝึกมาอีกแบบนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าปกป้องประตูกันเองมึงเหี้ย
อ่า
เออจริง
โชว์เก๋ากูเห็นหลายคนแล้วไอ้เหี้ย
ใครโชว์เก่า
โชว์เก๋าแอะก็ยิงนี่อีกแล้วโชว์เก๋าแอะยิงนี่อีกแล้ว
แต่ถ้าเจอรีสอร์ทเขาโชว์เก่ามันก็ยิงไม่ให้เขารับเลยนะ
ไม่แต่ผมยิงคนเดียวไม่เข้าผมยิงนี่เข้าคนเดียว
จริงเหรอ
วันนี้สับขาหลอกพุ่งไปทางเลยโอ้ อ้าวเงียบ
มึงเคยยิงเข้าด้วยเหรอมึงอะ
เงียบเลยสัตว์
มึงเคยยิงเข้าด้วยเหรอ
เออ
เก่งในตีนี่แหละ
รู้จักพี่ตีแมตช์ชลบุรีเจอเพื่อนตำรวจ ปีนั้นบินเซฟเยอะมากอืมอืมอืม
เพื่อนตำรวจ
เพื่อน
ตอนไหนวะ
พี่ไหนวะ
ตำรวจ
กูอยู่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะ
สนาม
ไม่
ธรรมศาสตร์ปะ
น่าจะใช่นะผมคิดว่าน่าจะใช่นะเออเออ
น่าจะธรรมศาสตร์อะ ที่เจอตำรวจอะ
ใช่ใช่
กูยังไม่มาวะ
ดันโยแอบชอบแม่ค้าร้านน้ำมะพร้าวปั่นที่ตลาดมะลิจริงไหมครับ
มันอยู่ไหนวะ
จริงครับ
เป็นที่อะไรอยู่วะ
เอาไอ้มึงด่าเขาเหรอ
เอาเขาถามมา
กูมองหน้ามึงเลยแหละเฮีย
เอาบอกกูทำเหี้ยอะไร
เขาถามมาจริงไหม
กูจะไปชอบใครกูไม่รู้จักใครจะไปชอบยังไงวะ
จริง ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่รู้ไอ้ดันโยหรือไอ้ยาย่าไม่รู้คนใดคนหนึ่งอ่ะเอาไปไปด้วยกันไอ้สัตว์
อ๋อมันแยกไม่ออก แต่ตอนนั้นมันก็นั่งรถแคมรี่อะแคมรี่
ฟันดำทั้งคู่เออยิ้มเห็นฟันทั้งคู่ไอ้สัตว์
เออเออ มีบอกว่าอ่ามีมีมีบอกว่าชอบพี่ตีแมช แมช อ่าเพื่อนตำรวจกันนะ แมตช์นั้นแสดงว่าเซฟเยอะนะ
เออ
งั้นถ้าถามว่า ถ้าวันนี้ผู้รักษาประตูไทยบ้างดีกว่าที่ที่คิดว่าดูแบบดีที่สุดในสายตาพี่ตีคือใคร
อืม อืม
อ่าโดยรวมดีนะ เพราะว่าประตูทุกทีมเนี่ยดีหมดเลย แล้วก็แต่ว่าแตกต่างก็คือสไตล์
อืม
สไตล์ที่เราชอบก็คือเป็นสไตล์ที่ใช้เท้า
อืม
อย่างบอยฉัตรชัยเนี่ยครบเลย
โหนะ เนอะ
อืม
บวกกับความมั่นใจที่ผ่านมาเนี่ยดูดูดูเขาพัฒนาการเนี่ย ครบเครื่องครบเครื่องจนแบบเอ่อเขามั่นใจมาก เป็นคนที่มีความมั่นใจมาก
บอลลอยมานี่เอา
อ่า
จับเอาเท้า
เอาเท้าเลยเล่นเลย
จนเรา
ไม่แต่แต่บางคนที่ดูบอลไอ้อย่างตอนทีมชาติอย่างซูซูกิอะ บางคนไปตำหนิ
อืม
บอกว่าเฮ้ยโอ้โหเล่นยากแล้วก็ทำไมไม่เตะทิ้งบางคนแบบบอลมาง่ายๆเอ้ย
อืม
จะออกมาเหมือนอ่านเกมจะออกมาตัดจนพลาดอะไรเงี้ยมองยังไงในมุมผู้รักษาประตูอะ
ตอนซูซูกิผมยังชมเขาเลยนะ
อืม
ว่าในระดับเวที ทีมชาติอ่ะมันยากที่จะเล่นด้วยความมั่นใจแบบนั้น การออกมาคือเสี่ยง แต่เสี่ยงแบบนั้นอ่ะคือการช่วยกองหลัง แต่มันก็มีบ้างแหละที่แบบว่าออกมาแล้วมัน
จะพลาด
มันก็มีแบบพลาดบ้างอะไร
อ่า
การตัดสินใจ
เงี้ยแต่แต่
อ่า
อะไรเงี้ย
ทั้งหมดทั้งมวลผมเชื่อว่ากองหลังอาจจะชอบนะ
อืม
เพราะว่า
อ่า
สมัยใหม่ดันขึ้นสูงมีพื้นที่ข้างหลังเนี่ยประตูต้องออกมาอยู่แล้ว
อืม
เพราะเพราะพวกนี้เวลาเวลาต้องคุยอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่าโกจะเล่นสไตล์นี้นะอะไรเงี้ยเออเออ
ใช่ แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้บอกว่าสไตล์ไหนผิดถูกอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่าครับผม
ก็ก็จริงๆคือฟุตบอลมันก็ก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเยอะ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 
ไปเรื่อยๆนะใช่ไหม